เห็นไหม ตัดท่อตรงนี้ นี่ให้ดูตรงนี้เลย นี่ผมจะไว้อย่างนี้นะเราก็ต้องตัดท่อตรงนี้อันนึง แล้วก็เว้นระยะยาวนิดนึงแล้วก็ตัดตรงนี้นะเห็นไหม เดี๋ยวไปตัดตอนร้อนนะครับลวกมือนะ ปึ๊บอ่านี่ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะมิเตอร์กว่าละ เห็นไหม อ่านี่มิเตอร์ขึ้นแล้วนะ อ่าขึ้นมาสี่สิบองศาแล้ว แปลว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้อ่ะผมสตาร์ทรถนะมิเตอร์ต้องไม่กวาดนะ เห็นไหมอย่างนี้แปลว่าถูกนะครับถ้าสตาร์ทแล้วมิเตอร์กวาดกลับอีกทีนึงแปลว่าไม่ถูกนะ
ผ้าเช็ดรถเกรด เอ สำหรับรถคุณ สนใจสั่งซื้อลิงก์ด้านบนและใต้คลิป ราคาผืนละเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับ
Vios Gen หนึ่งนะครับ หม้อน้ำมีเนียมด้วยผมถอดท่อมาวัดแล้ว พี่เขาบอกว่าให้ติดตรงนี้ บอกเคอร์กี้ด้วย นั่งโคตรลำบากเลย <laughs> เข้าเข้ารถเขาลำบากลำบากเพราะเราตัวใหญ่อ่ะ แล้วเคอร์กี้มันพอดีตัวเลยอ่ะ อึ๊บ อ่ะนะ อึ๊บ พี่เขาบอกว่าไว้ข้างนี้ พี่ไว้ตรงไหนไว้ตรงกกเสาเหรอ ไว้อย่างงี้เหรอ อ่าโอเคนะนี่พี่เขาบอกไว้ไว้อย่างงี้นะ เพราะฉะนั้นเราดูระยะก่อนว่า มิเตอร์เนี่ย เราจะให้มันเราจะให้มันเอียงแค่ไหนเนี่ยผมว่าเอียงแค่นี้ เอียงแค่นี้กำลังสวย หมุนมิเตอร์นี้นิดนึงนี่อย่างงี้ ติดไว้อย่างงี้ เห็นไหม ให้เขาหันหาเราหน่อยเพราะฉะนั้นอยู่อย่างนี้นะ ติดงี้นะ ระยะงี้จับมันไว้นะครับแล้วก็เอาไปไขน็อตให้แน่นนะครับให้มันอยู่อย่างนี้นะ ผมจะต่อสายไฟแล้วนะครับก็ อันนี้ง่ายหน่อย ถอดถอดน็อตพวงมาลัยครับสามตัว ในเนี้ยมันมี ไฟตรงกับไฟปิดกุญแจอยู่แล้ว ไฟ ไฟหรี่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวหาให้จำไม่ได้ว่าเส้นไหน อ่ะดึงนี้ลงครับ พอไขปุ๊บดึงลงมาเนี่ยเราจะเจอเลยหลังปืนเนี่ย เนี่ย พวงเนี้ย มันจะมีไฟตรงกับไฟออนอยู่ อ่ะเดี๋ยวผมหาสายไฟแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาชี้ให้ดูว่าตรงไหนนะ สายที่เราเช็คได้ก่อนเลยก็คือสายไฟตรงนะครับ นี่เส้นนี้สายไฟตรง ขาวฟ้านี่สายไฟตรง อ่ามีสองเส้นนะเส้นนี้ใช่ไหม สีเดียวกันน่าจะเหมือนกันนะ โอเคไม่ใช่เส้นนี้ สายไฟตรง เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมต่ออันนี้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะอ่ะ สายต่อไปนะจะเป็นสายสตาร์ทนะไอ้ไม่ใช่สายสตาร์ทสายไฟ on นะไฟ on ต้องเอาไฟ on ที่สตาร์ทเราไม่ดับนะครับเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ ผมจำได้ว่าเนี่ยเส้นนี้ ดำเหลืองเนี่ย โอเค อ่ะบิดแก๊กหนึ่งนะ ไม่ติดนะบิดแก๊กสองเนี่ย on เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะ เนี่ยเส้นนี้แหละสตาร์ทไม่ดับเพราะฉะนั้นสายไฟคู่กันเลยนะครับ ผมให้ดูตรงนี้นะ นี่นะคู่กันเลยนะ อันขวานะครับสีขาวอันขวานี่นะไฟตรงนะเนี่ยขาวฟ้าอันขวานะ ที่มันคู่กับไอ้ดำเหลืองเนี่ยอันกลางเนี่ยเห็นไหมอันบนกับอันกลาง นะ คู่นี้อันนี้ไฟตรงเข้าสีแดง ไอ้ดำเหลืองเนี่ยไฟไฟบิดกุญแจ เข้าสีขาวนะเดี๋ยวเราจะหาไฟหรี่ไฟหรี่ตรงนี้แถวๆนี้มีตรงนี้ก็มีเนี่ยในในในอันนี้ก็มี เนี่ยในปลั๊กอันนี้ก็มีแต่เดี๋ยวผมพาหาตรงนี้ เผื่อใครที่ไม่มีปลั๊กอันนี้ จะได้มาใช้ข้างล่างได้อันนี้มีแน่นอนไฟหรี่อ่ะ เนี่ย ดึงปลั๊กลงมาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่นะผมเช็คให้ดู นี่ เนี่ยเห็นป่ะ บอกแล้วมีแน่นอนไฟหรี่อยู่ตรงนี้ แต่เดี๋ยวผมจะเช็คตรงนี้ให้เดี๋ยวผมจะเช็คตรงนี้ให้ดูว่ามันตรงนี้ก็มี นี่ ปอกออกมานะครับ สังเกตดู เขียวหนึ่งขีดนะ เส้นนี้ ให้ชัวร์นะเช็คด้วยเพราะสายไฟมันเยอะ เนี่ย เส้นนี้นะครับเป็นไฟหรี่นะแต่เดี๋ยวผมจะใช้ข้างบนนี้ผมก็บอกเฉยนะว่าตรงนี้ก็มีนะเผื่อใครไม่มีสวิตช์ไฟตัดหมอกด้านบนนะครับมาไฟหรี่ตรงนี้ได้สายไฟนะครับต้องต่อนะ เห็นไหม มีสี่เส้นยังไงก็ไม่ถึง ใช้สายไฟคู่สองคู่เมื่อก่อนผมจะใช้สายโทรศัพท์นี้ผมไม่ได้สั่งมาละ ก็เลยเอาสายไฟคู่ธรรมดาเนี่ยมาต่อ จำเอานะครับว่าคู่ไหนเป็นคู่ไหนนะ ปอกก่อน แดงดำคู่แรกนะผมจะเข้า แดงกับขาวเพราะมันจะไปด้วยกัน นะคู่นี้เอาเข้าแดงกับขาว แดงเข้าแดงเลยได้ไม่ต้องจำเยอะส่วนขาวเข้าดำ เราจำได้แล้วว่าแดงก็คือแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ แล้วก็ขาวคือดำ ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะเข้าสองคู่นะสายไฟสีเหมือนกันเดี๋ยวจะงงนะ อ่ะ อีกคู่หนึ่ง อันนี้จะทำสัญลักษณ์ไว้จะม้วนไว้อย่างนี้ก็ได้ จะได้รู้ว่าอันนี้คือสายไฟอันนี้แล้วแต่นะครับตามสะดวก ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ย ผมก็จะเอาสายไฟอีกชุดหนึ่งอันนี้ผมไม่ต้องจริงๆผมไม่ต้องทำมาก็ได้เพราะว่า คู่หนึ่ง อยู่ในพวงอีกคู่หนึ่งเป็นสายเปล่าอะไรเงี้ยจำง่ายอยู่ นะ อันนี้อีกคู่หนึ่งนะครับ ผมปอก ดำแดงเหมือนกัน อ่า ทีนี้คู่นี้ผมจะเข้ากับดำเหลืองดำก็ต่อดำ จำง่ายๆ เหลืองแล้วเอาแดงต่อ แล้วแต่แล้วแต่วิธีใครวิธีมันจะเข้าให้ถูกเส้นแค่นั้นพอ อ่า อ่ะ พันครับพันสกอตเทปไว้ให้ดี ผมก็ไม่ค่อยชอบใช้ท่อร่นนะมัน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 ดึงไม่ค่อยอยู่ แล้วก็อันเนี้ยเราไม่ได้เอาไปโชว์ข้างตรงไหนนะงานมันไม่ได้เห็นงานมันจะหลบอยู่เพราะว่าเดี๋ยวสายเนี้ยมันจะมุดเข้ามาเห็นแต่สายสายเส้นนี้เพราะนั้นเอาใช้ผมใช้เป็นสกอตเทปพันก็ได้ผมว่ามั่นใจกว่า จริงๆอ่ะใช้ท่อร่นง่ายกว่า ราคาก็ไม่ได้ต่างกันเลย แต่ผมว่าเวลาเรารัดท่อร่นอ่ะมันชอบไอ้นี่มันชอบหลวม โอเคเทปพันหมดแล้วนะเป็นอย่างนี้เห็นไหม เราก็ทำอย่างนี้ผมชอบอย่างที่ผมบอกลดแรงดึงมันครับพับมันพับมันลงมาก่อนแล้วก็พับมันกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นกระจุกอยู่เงี้ย แล้วสกอตเทปพันอีกทีหนึ่งลดแรงดึงมันเวลาดึงมันจะดึงได้ดึงจากตรงนี้ไม่ได้ดึงจากข้อที่เราต่อ วิธีใครวิธีมันนะ แต่ว่าทำอย่างเงี้ยเวลามีสายไฟมีปัญหาเงี้ยมันแกะเยอะแค่นั้นเอง แต่ผมว่าไม่ซีเพราะว่ามันจะมีปัญหายาก โอเค เสร็จแล้วนะ เราก็ซอยจากข้างล่างขึ้นข้างบน อ่ะเดี๋ยวเราจะติดกันตรงนี้นะครับ ดึงเสาออกก่อน ปึ๊บ อ่ะ มิเตอร์เดี๋ยวเราติดที่เสาเลยนะครับแล้วก็ สายเขาจะมีสองเส้นนะครับเป็นสายสัญญาณเส้นหนึ่งนะแล้วก็สายไฟเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะแทงสายไฟจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับยากนิดนึงนะ เข้าจากข้างๆก็ได้ปึ๊บ เสียบมิเตอร์ก่อน ปั๊บอ่ามิเตอร์นะแล้วก็ สายสัญญาณ โอเคนะ เข้านี้ พยายามดันสายอ่ะให้เข้าข้างหลัง ให้เข้าไปอยู่หลังกระจก อ่านี่พยายามดันสายเข้าไปอยู่หลังกระจก นะ ตรงนี้ก็เก็บให้ดี พอดันเข้าไปแล้วเราก็เอาเสาแทงเข้าไปคืนเหมือนเดิมนะเพื่อล็อกระยะสาย มิเตอร์จะไว้ตรงนี้ แล้วก็จัดสายให้สวยๆหน่อย อ่ะ มิเตอร์ไว้ตรงนี้ แล้วก็แปะกาวได้เลยนะแต่เดี๋ยวค่อยแปะตามสูตรผมไอ้เรื่องแปะแปะตอนสุดท้ายตอนไหนก็ได้ เรามาเรามายุ่งวุ่นวายกับสายไฟข้างล่างนี่ก่อน สายไฟจากข้างบนนะครับผมลงมาทางนี้นะเนี่ย แล้วก็เข้าจากตรงนี้เลย เห็นไหมเข้าแทงจากข้างนี้ล้วงง่ายหน่อยเพราะเราล้วงจากตรงนี้เห็นไหม สายไฟสองชุดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ชุดหนึ่งที่เป็นสายอันเนี้ยที่ว่าสีแดงเข้าสีแดงสีดำเข้าสีขาวเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าคู่นี้นะแล้วก็คู่นี้ ที่ว่า แดงเหลืองดำดำนะครับเดี๋ยวเราจะเข้ากับปลั๊กอันนี้นะ สำหรับใครที่ไม่มีปลั๊กอันนี้ก็มาเข้าตรงนี้แทน โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวผมต่อสายไฟก่อนส่วนสายสัญญาณเนี่ยผมลากมาตรงนี้นะเดี๋ยวเราหาทางออกแถวๆนี้กันครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวต่อสายไฟก่อน อ่ะสีแดง คือสายสีแดงหลังมิเตอร์นะครับเข้ากับไฟตรงนะเส้นนี้นะ ระวังนะครับมีไฟนะครับเส้นนี้ อย่าไปดึงปลั๊กมันออกนะห้ามนะ ไม่จำเป็นอย่าไปดึงมันออกนะ อยู่อย่างเงี้ยดีแล้ว อ่ะอันนี้เขาปอกมาแล้วนะคือเขามาต่อกับอย่างอื่นเดี๋ยวเราดูงานเขาหน่อยว่าเป็นยังไงนะ นี่ เราปอกเพิ่มนิดนึง ปึ๊บ ปอกของเราเพิ่มเข้าไประวังคัตเตอร์นะครับคัตเตอร์โดนตัวถังไม่ได้นะ เพราะเส้นนี้เป็นสายไฟเห็นไหมเนี่ย สายมันหลวมเห็นปะที่เขาต่อมาเดิมเนี่ยเขาไม่ได้แทงสายแบบเราเราก็ทำให้เขาหน่อยเอาออก แล้วก็เอามารวมกับสายไฟเราไว้ รวมกันไว้เลย ปึ๊บ เสร็จแล้วนะ แทงสายไฟอย่างที่บอกเอาอะไรแหลมๆนะแทงเข้าไป ให้เป็นรู อ่ะแล้วก็เอาเนี้ยมัด แทงรูไว้แล้วมัด นี่ ระวังหางสายไฟเวลาม้วนนะครับ เพราะว่าเส้นนี้มีไฟนะเส้นนี้เป็นไฟตรง อ่าม้วนนี้เสร็จแล้วนะเราก็ พันสกอตเทปคืนเข้าไว้ ดำเหลือง มีสายไฟเข้าอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอาสายสีดำเราเข้านะครับเป็นสีขาว ของ ตัวมิเตอร์นะ สายไฟม้วนกันอยู่สองเส้นนะออกมาครับ แล้วก็มารวมกับของเราไว้ อ่ะรวมของเราเข้าไปด้วยอีกเส้นหนึ่งเป็นสามเส้น อ่ะ ไขควงแทง โอเคนะคู่นี้เข้ากับไฟหรี่นี้ เขาในปลั๊กเขามีสายกาวด้วยเนี่ยมีทั้งไฟหรี่ทั้งสายกาวเลยเช็คไฟก่อน มันมาที่เดียวกันไหมแล้วออกกลับไปที่เดียวกันไหมอ่ะ อ่า มีทั้งคู่ เส้นไหนก็ได้ครับ ผมเอาเป็นเส้นบนแล้วกัน ปอก แทงสายครับ เอาสีเหลืองต่อนะ ดูสายไฟดีๆนะ ต่อแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่ ต่อแล้วมันจะแบบว่า ถ้าต่อไปแล้วอ่ะ ถ้ามันเข้าผิดรูมันแกะมันเยอะนะ สายดำในสายกาว อ่ะ เรามาลองกันครับ บิดกุญแจนะ อ่าโอเค ติดแล้วนะ อ่ามิเตอร์ร้องอยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะแยงสายเส้นนี้ออกไปนะครับ แต่ว่าเราเก็บกันก่อน ผมแทงสายไฟจากข้างนอกเข้ามานะครับ เนี่ยผ่านฟิตเทปนะ เดี๋ยวผมพาไปดูรูนะว่าตรงไหนนะ เนี่ยผมแทงเข้ามาแล้ว แล้วก็เอาสายสัญญาณพันสกอตเทปไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะดึงออกไปนะ อ่ะ เรามาดูกัน นี่นะครับ เขามีรูอยู่ตรงนี้ พอดีว่าเขาเคยแทงมาแล้วนะ มันก็เลยง่ายหน่อย เนี่ยผมมีฟิตเทปเนี่ย เมื่อกี้ที่เราพันนะ ลากออกมา โอเค นี่สายสัญญาณออกมานี่ละ ไม่พอหรอก เดี๋ยวเราจะต้องต่อสายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาตัด ตัดต่อท่อน้ำตรงนี้ก่อนนะ ท่อน้ำเนี่ย เมื่อกี้เราเราดึงออกมานะ เดี๋ยวใส่คืนเข้าไปที่เดิมก่อนนะครับ เพราะคีมบีบนะ วิธีนะ ตอนนี้ในในในท่อมันไม่มีน้ำแล้ว วิธีวิธีจะใส่นะ เราดูนะว่าเราจะเอาตรงนี้ เอาตัวนี้ไว้ตรงไหนนะ ผมว่าจะไว้แถวๆนี้ เห็นไหมนี่ผมว่าจะไว้แถวๆนี้ สายสีเหลืองมันบังนะ สายไม่เป็นสายคันเร่ง อ่า เราก็จะต้องตัดตรงนี้ เห็นไหม ตัดท่อตรงนี้ นี่ให้ดูตรงนี้เลย นี่ ผมจะไว้อย่างนี้นะ เราก็ต้องตัดท่อตรงนี้อันนึง แล้วก็เว้นระยะยาวนิดนึง แล้วก็ตัดตรงนี้นะ เห็นไหม เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะตัดท่อนนี้ก่อน เอาคัตเตอร์นะครับ แข็งๆยาวๆอันนึงนะ นี่ แข็งๆยาวๆใหญ่ๆหน่อย ได้มีแรง ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เอาให้มันห่างจากท่อตรงนี้หน่อยนึง อ่ะ มีให้มันมีช่วงหน่อย เอาตรงนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้เลย นี่ ให้มันมีช่วงนิดนึง นะ ตรงนี้ ท่อลมอันนี้ท่อลม ฮึบ อ่าโอเคหน้าท่อลมเลย เอาตรงนี้ผมจะตัดตรงนี้นะ ผมมาคายน้ำออกไปแล้วนะ คายท่อออกเพื่อให้น้ำมันออกไปแล้วนะ มันก็เลยจะไม่มีน้ำข้างในละ เดี๋ยวไปตัดตอนร้อนนะครับลวกมือนะ โอเค อ่า ได้แล้วนะหนึ่งหนึ่งรอยนะ ทีนี้เราก็ต้องวัด เห็นไหม วัดปุ๊บ ท่อนที่เราจะตัดต่อเนี่ย ท่อนที่เราจะตัดอีกท่อนหนึ่งนะครับจากหน้าจากด้านขวานะเห็นไหม เราก็จะต้องตัดตรงนี้ใช่ไหมเพื่อให้ท่อมันซุกเข้ามาได้แต่ว่าเราอย่าตัดพอดีนะเราตัดเผื่อขึ้นมานิดนึง เผื่อไว้ก่อนเพราะว่ามันตัดทิ้งได้แต่ถ้ามันไม่เผื่อไว้แล้วมันไม่พอนะมันตัดทิ้งไม่ได้นะ เสียของนะครับหาท่อใหม่นะท่อเส้นยาวด้วยเส้นนี้ นี่ นะ นี่นะ อ่ะโอเคนี่นะ ตัดเข้ามาหน่อยตัดเข้ามาหน่อย โอเค อ่ะตรงเลขสี่พอดี ตรงปลายหางเลขสี่เห็นเลขสี่อยู่ โอเค ใครไปโดนน้ำตรงนี้ก็คันๆหน่อยนะรีบๆไปล้างนะ ใส่สายรัดไปก่อนนะอย่าลืมนะ นี่ใส่สายรัดไปก่อน นะ อันนี้ก็ใส่ไปทางนี้ ท่อนี้ผมแกะได้ แกะท่อนี้ก่อน นะ เสร็จแล้ว ใส่สายรัด สวมท่อเข้าจากทางนี้เลยผมอะ ที่เมื่อกี้เราไปทำที่รถเพราะว่าเราจะได้กะระยะถูกนะ อันนี้เรา มายัดตรงนี้ก็ได้
ข้อต่อน้ำใช้เบอร์สามสิบสี่นะครับ ในคลิปผมใช้สามสิบหกนะ สามสิบหกใส่ไม่ได้นะครับ ต้องใช้สามสิบสี่นะ ตอนแรกผมวัดกับปากหม้อน้ำอ่ะ ปากที่มันเข้ากับหม้อน้ำอ่ะ มันใหญ่แล้วมันใส่สามสิบหกได้นะ ไอ้ตรงที่เราตัดเนี่ยมันใส่ไม่ได้
ตกลงแล้วผมเอาผมเปลี่ยนนะเอาไซส์สามสิบสี่มาใส่แทนนะครับสามสิบหกมันยัดไม่ได้นะพยายามฝืนแล้วแต่ฝืนไม่เข้านะมันเข้ายากแล้วเลยสามสิบสี่มาใส่แทนนะ นี่ สามสิบสี่เข้าง่ายเลยสวมปุ๊บเลย มันท่อมันขนาดสามสิบสี่แหละแต่แบบว่าจะไปฝืนใส่ใหญ่อะมันก็เลยไม่ได้อะ โอเค นะ อันนี้เดี๋ยวเราก็ไข รัดหน่อย อ่ะท่อมันยาวกว่าเห็นไหม ผมตัดให้มันเหลือเยอะมันยาวกว่าให้มันดันกัน อ่ะเราจะเอาท่อนี้ใส่นี้นะ อึ๊บ อ่าเรียบร้อย แล้วก็ครีมดึงหนีบเข้าที่เดิมนะ โอเค อ่ะแล้วเดี๋ยวเราเติมน้ำหม้อน้ำคืนนะครับเพราะเมื่อกี้เราถ่ายเราตัดแล้วก็เทน้ำออกมานะ นี่ เทคืนครับ ปิดฝา ปิดฝา แล้วเราก็เดินสายไฟหานะ นี่เราเดินสายไฟคู่นั้นเอามาต่อกันนี้นะนี่คู่นั้นที่ออกมาจากในรถอ่ะแล้วมาต่อนี้นะผมเดินสายไฟแป๊บหนึ่ง ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่นะ ตัววัดอุณหภูมิน้ำนะครับ เดินสายเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสตาร์ทแล้วจะขึ้นไหมนะ ฮึบ อึ๊บ สังเกตดีๆนะถ้าต่อถูกสตาร์ทรถเราจะต้องหมุนครั้งเดียวนะผมบิดให้ดูนะผมบิดให้ดูสองแก๊ก ปึ๊บอ่านี่ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะมิเตอร์กว่าละ เห็นไหม อ่านี่มิเตอร์ขึ้นแล้วนะ อ่าขึ้นมาสี่สิบองศาแล้ว แปลว่าเซ็นเซอร์ใช้ได้อ่าผมสตาร์ทรถนะมิเตอร์ต้องไม่กวาดนะ เห็นไหมอย่างนี้แปลว่าถูกนะครับถ้าสตาร์ทแล้วมิเตอร์กวาดกลับอีกทีนึงแปลว่าไม่ถูกนะ เนี่ยเรียบร้อยแล้วอันนี้มีคนชอบถามกันมากเลย ไฟอันนี้ขึ้นคืออะไร คือเครื่องมันเย็นนะครับ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะถ้ามันขึ้นเป็นสีแดงแล้วค่อยตกใจ ขึ้นสีฟ้านี่คือเครื่องมันเย็นนะ อ่าโอเคนี่มิเตอร์ติดละ เรียบร้อยครับติดมิเตอร์ วัดอุณหภูมิน้ำนะครับบนรถ Vios Gen หนึ่งนะขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ